เอ่อคอยดูเอาใจใส่ตรงนั้นก็เป็นปัญหาในการดูแลของญาติพี่น้องเนาะ เอ่อแล้วเมื่อสองวันที่แล้วนะคะญาติก็มาจากที่เอ่อมาจากสุพรรณ นะคะมาที่บ้านนะคะเอ่อพี่แมวก็มีโอกาสได้แนะนำเขาเนาะแล้วก็พูดถึงคุณประโยชน์ของโอเมก้าสามว่าเป็นอย่างไร แล้วก็เขาบอกว่าพี่เขาเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของสมองหมอบอกว่าสมองตายไปแล้วขาวไปแล้วเอ่อเกือบซีกหนึ่งทีนี้ความจำตรงนี้หมอบอกไม่มียาอะไรรักษามันก็จะค่อยๆฝ่อค่อยๆค่อยๆย่อยไปอะค่ะความจำสุดท้ายก็จะเป็นคนเสื่อมเป็นคนที่ไร้ประสิทธิภาพคือจะไปไหนก็คือคือต้องใช้เชือกจูงกันประมาณนั้นนะคะแต่ตอนนี้ไม่ถึงขั้นนั้นยังเดินได้นะคะก็เขาฟังนะคะอับบีนะคะที่พูดมาเมื่อกี้นะคะอับบีเป็นคนอธิบายทั้งหมดเลยก็เปิดไมค์เปิดโฟนให้ฟังนะคะก็คุยให้ฟังแล้วเขาก็เปิดใจนะคะแล้วก็เอาไปให้ พี่ชายเขาได้หยดหยดวันแรกนะคะจากที่เขาบอกไม่เคยนอนเลยเขามีปัญหามากกับการพี่ชายเขาจะเดินทั้งคืนเขาหยดไปสามหยด นะคะเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยแต่เพียงแต่ว่าสมองเขาฝ่อไม่สามารถจำอะไรได้แต่จะจำได้เป็นบางครั้งหยดสามหยดตั้งแต่หลังจากหยดนะคะพอคุยไปคุยมาหันกลับไปเขาหลับไปแล้วค่ะหลับแล้วไม่ใช่หลับแค่แป๊บนะคะหลับแล้วตื่นเช้าเลยโดยที่เขาสดชื่น พอตื่นขึ้นมาเขาก็พาเขาไปทำห้องน้ำตามปกติ พอหลังจากนั้นนะคะออกมาข้างล่างก็มานอนเล่นตามใต้ต้นไม้ก็กลายเป็นว่าได้พักผ่อนอีกก็หลับไปอีกเหมือนเขาไม่ได้พักผ่อนมาเป็นแรมหลายปีอะค่ะก็กลายเป็นหลับหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาได้ทานข้าวทานปลาอาบน้ำเขาก็กลายเป็นว่าสดชื่นนะคะเขาก็เขาก็พอเรียกคนนี้นะคนนี้อะไรซึ่งซึ่งปกติแล้วเขาจะจำใครไม่ค่อยได้นะคะแล้วตอนนี้เขากลับไปสุพรรณแล้วแล้ววันนี้พี่แมวก็มีโอกาสได้โทรถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างได้ให้ได้ให้หยดให้กินอีกหรือเปล่าเขาบอกหยดเหมือนเดิมพี่แมวแล้วก็มีอาการเหมือนเดิมหลับคืนทั้งคืนไม่เคยตื่นไม่เคยเดินอันนี้ก็เป็นความประทับใจของพี่แมวนะคะที่เป็นเป็นเคสญาติของพี่แมวเองค่ะพี่แมวก็ขอแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมี เคสที่ที่ประทับใจก็จะเข้ามาแชร์ใหม่นะคะขอบคุณน้องดามากเลยค่ะน้องดาค่ะ